ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มาที่โรงหนังนะ <laughs> พอดีขอโทษด้วยที่ผมตะโกนเมื่อกี้ พอดีแบบตื่นเต้นนะครับผม ที่มี อ่ะ ครับคุณพี่ ครับตรงจุดนี้ใช่ไหมฮะ โอเคครับผมแต่ผมไม่ได้เข้าไปดูนะ เข้าแค่มารีวิวก่อน เมื่อกี้น่ะดีใจมากเลยนะผม มีหนัง Five Nights at Freddy's ส่วนนี้ก็จะเป็นหนัง ของแขก ใช่ นะ แต่เมื่อกี้ที่ผมถ่ายเมื่อกี้นั่นแหละ Five Nights at Freddy's Five Nights at Freddy's ถามว่าดีใจไหมก็ดีใจมาก ที่เกมผีหมีอะนะ หมีกระต่ายหมาจิ้งจอก แล้วก็มีหมีตัวสีทองชื่อว่า Golden Freddy ที่บ้านผมก็ทำนะที่บ้านผมก็ทำเดี๋ยวผมค่อยเอามารีวิวโอเค ตอนนี้มารีวิวหนังก่อนว่ามีหนังอะไรบ้าง อ่ะเปลี่ยนจากหนังสยองขวัญเป็นหนัง นักโบเรียน ประวัติศาสตร์นะ ฝรั่งเศส โอเค แต่ว่าผมไม่ได้เข้ามาดูนะแค่มารีวิว ถามว่าตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นมาก โรงหนังตอนนี้ก็แบบ ก็สมบูรณ์ละจริงไหม สมบูรณ์แล้ว อันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะ โรงเรียนผีเฮี้ยน <laughs> เฮ้ย Five Nights at Freddy's Five Nights เดี๋ยวผมค่อยไปดูใน Netflix ก็ได้ หนัง Five Nights at Freddy's อ่ะ หนังคุณภาพทั้งนั้นเนาะ โอเคเดี๋ยวค่อยไปดู เมื่อกี้นะผมไม่ได้ถ่ายคลิปแต่ว่าผมตะโกนมาเลย Five Nights at Freddy's Five Nights at Freddy's Five Nights at Freddy's ใช่ไหม มีทั้ง Five Nights at Freddy's ใช่ผม Five Nights at Freddy's ฮะ หมีกระต่ายหมาจิ้งจอก นี่พระเอกของเรา นี่เลย นี่เลยนะผม จริงๆจริงๆเราก็น่าจะถ่ายตั้งแต่ตรงนี้ตั้งแต่ตอนแรกนะ ไม่ ด้วยความที่ว่ามันตื่นเต้นด้วย หนังกำลังจะเข้าโรงแล้วแต่ว่าผมไปดูใน Netflix แทนนะ Netflix นะผมก็ดู เรื่องชัตเตอร์กดติดวิญญาณละ โอเค โอเคเดี๋ยวผมค่อยถ่ายอีกทีนะ ผมไม่อยากเข้าไปลึก bye bye นะเฟดดี้ เป็นหนังที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักหรอก <laughs> แต่ว่าแค่ถ่ายมารีวิวก่อน โอเคเดี๋ยวผมปิดก่อนนะ